จัดฟันใสยี่ห้อไหนดีแบรนด์ไหนดีคลิปนี้มีคำตอบครับก่อนรับฟังสาระดีๆฝากติดตามช่องหมอโชคผ่านช่องทาง YouTube นะครับฝากกด Subscribe แล้วก็ฝากกดไลค์ในช่องทาง Facebook รากฟันเทียมโดยหมอโชคด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับหมอแอลเจอกันอีกแล้วร้อยปัญหาจัดฟันเพราะว่าความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องทำฟันไม่ควรอยู่แค่ในห้องทำฟันนะครับคลิปนี้มีคำถามอะไรดีครับหมอแอล
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เป็นเรื่องการจัดฟันใสค่ะ
ฮะก็เป็นที่นิยมมากเมื่อก่อนเราชอบจัดลวดเดี๋ยวนี้ทุกคนก็เอ้ยจัดฟันใสดียังไงนู่นนี่นั่นเพราะมันไม่มีลวดให้มาบาดปากใช่ไหมก็เป็นที่แพร่หลาย
ใช่ ใช่ใช่แล้วตอนนี้มันก็จะแบบมีหลายยี่ห้อแล้วตัวเลือกเยอะแยะไปหมดยังไงดี
อ่า แล้วแบรนด์ไหน
เออ
ที่เหมาะกับเรา
เออ เราต้องเลือกยังไงอะอะไรอย่างงี้
อ่า ว่าไงบ้างครับ
อืม ก็ ถ้าเราเป็นคนไข้คนหนึ่งเวลาแบบ search หาเรื่องจัดฟันใสเงี้ย มันก็จะแบบ
ยี่ห้อ
อืมแล้วเราแบบ
เลยมา
อ้าว แล้วอันไหนล่ะถึงจะเหมาะกับเรา
เพราะว่าอันนึงก็ราคาเป็นแสนอันนึง
ใช่แล้วหลักหมื่นหลักพันมันได้เหมือนกันไหม
มันทำได้ไหมอ่า
อ้าว ถ้าหลักหมื่นได้ เราต้อง
จะไปจ่ายหลักแสนทำไมอ่า
แสนหนึ่งอะเออ ทำไมมัน ต่างกันเยอะจัง อะไรอย่างงี้อืม
อ่าทีนี้หมอแอลมีคำตอบว่ายังไงบ้างครับ
เออ ก็ขึ้นอยู่กับเคส ขึ้นอยู่กับความปัญหาในช่องปากของเรา
จริงๆก็ต้องเกริ่นนำไปก่อน
อา
ว่าหลักการในการจัดฟันเนี่ยจริงๆมันก็คือพื้นฐานเดียวกันทุกอัน
ใช่คือ
ก็คือว่า
ใช้แรงน้อย ๆ เนี่ยที่จะมาช่วยดันฟัน ก็โดยเครื่องมือจัดฟันใสที่เราใส่ไป มันจะมีแรงมาเคลื่อนฟันของเราเป็นแรง
เดือนละทีละนิดฟันเราก็ขยับไปทีละนิดทีละนิดทีละนิด
ใช่ ๆ ใช่ๆใช่
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นจริงๆคือหลักการเหมือนกัน
ตัวเครื่องมือแต่ละอัน ก็คือจะมีแรงในการดันฟันได้เหมือนกัน แต่ว่ายี่ห้อที่ แบรนด์ที่มัน
แตกต่างกัน
ใช่ ยี่ห้อที่แบบ แพง ทำไมเขาถึงแพง เขามีอะไร
เดี๋ยวพี่หมอโชคพูดยี่ห้อเลยก็คือยี่ห้อ Invisalign ก็คือเขาจะมีฐานข้อมูลคนไข้ที่กว้างกว่า
ใช่ เพราะว่า
ทำมานานกว่า
ใช่ เขาทำมานาน แล้วก็คนไข้เยอะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมี Data ที่กว้าง
มี Big Data อ่า
แล้วก็มีเคสที่แบบหลากหลายใช่
ซับซ้อน
มีตั้งแต่ง่าย
อ่า
ซับซ้อน
อ่า
เขาแบบผ่านมาหมดแล้ว
ฮะ
อะไรอย่างงี้
เพราะฉะนั้นก็หมายความว่าจริงๆหลักการเนี่ยเหมือนกันแต่ว่าด้วยตัว
ใช่
Invisalign เนี่ยก่อตั้งเป็นบริษัทแรกๆเลยทำมานานกว่าก็เลยมีฐานข้อมูลจึงสามารถทำในเคสซับซ้อนคำว่าซับซ้อนเนี่ยก็คือถอนฟันได้
ใช่ ถอนฟันได้ซ้อนมาก
ดึงฟันได้
แก้ความผิดปกติแบบหลากหลาย
ดึงคางได้นิดหน่อยใช่ไหมขยายขากรรไกรได้
ใช่ ใช่ฟันยื่นก็ถอยฟัน
จัดฟันหลังได้
อะไรอย่างงี้ช่วยได
ถอยฟันซี่หลังได้อ่ะ
้เออ
ซึ่งเนี่ยพอเขามีข้อมูลเยอะเขาเคยทำเคสที่ผ่านและประสบความสำเร็จมาแล้ว
อา
มันก็มีฐานข้อมูลของเขาในการ render ภาพออกเป็นสามมิติให้
ใช่
มันก็สามารถทำในเคสที่ซับซ้อนได้
ใช่
ทีนี้ในเคสแบรนด์อื่นๆนะครับแล้ว
มันก็อาจจะมีข้อจำกัดในการเคลื่อนที่ แบ่งขึ้นมาว่าบางบางแบรนด์อาจจะเคลื่อนแค่ฟันหน้าฟันหลังไม่แก้ไขอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าทำในเคสที่ซับซ้อนน้อยเคสนี้ไม่ถอนฟันอะไรอย่างเงี้ยบางแบรนด์
อ่า อ่าเพราะฉะนั้น อย่าง แบรนด์ง่ายๆคือแบรนด์ที่ราคาหลักหมื่นๆที่เราเห็นกันเนี่ยจริงๆส่วนใหญ่ก็คือจะจัดได้เฉพาะฟันหน้า
อ่า อ่า
หลักๆเนาะอันนี้คือแล้วแต่เคสต้องไปปรึกษาคุณหมอดู
อ่า ใช่ใช่
เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็ฐานข้อมูลเขาน้อยหลักการก็คือในการทิปปิ้งฟันก็คือดันบิดฟันนิดๆหน่อยๆเนี่ยได้ถูกไหมครับการซ้อนเกเล็กน้อยมีการเจียฟันเพื่อเรียงฟันหน้าให้สวยงามเนี่ยส่วนใหญ่จัดฟันใสทำได้ซึ่งถ้าใครนะครับเติม
ใช่ ใช่
แอล เนาะซึ่งถ้าใครเนี่ยต้องการจัดแค่ฟันหน้าการเกเล็กน้อยเนี่ย
อืม
ก็อาจจะใช้ตัวเลือกของแบรนด์ที่ถูกกว่าก็ได้
ใช่หรือมันจะตัวเลือกเราก็จะ
มากขึ้น
อยากหลากหลายใช
อ่ะแต่ส่วนต่างอย่างหนึ่งที่อยากจะพูดถึงก็คือแบรนด์
่
Invisalign เนี่ยวัสดุเขาก็จะมีความแตกต่างจากแบรนด์อื่นๆเล็กน้อย
อ่าใช่
ก็จะมีความหยุ่นมากกว่าอันนี้คือจับมากับมือและก็คือว่าตัวของตัวจัดฟันใสของ Invisalign เนี่ยมันจะมีความหยุ่นหยุ่นนิดนึง
ใช่
ก็มีความแตกต่างในเนื้อวัสดุถูกไหมครับแต่หลักการจริงๆก็คล้ายกัน
มันก็เป็นลิขสิทธิ์ของแต่ละบริษัทอ่าเขาก็อ่ะใช่ใช่
อ่าเป็นความลับของเขา นะครับแต่ว่าหลักการจริงๆถ้าเราแค่ผลลัพธ์เนี่ยจริงๆถ้าเราเป็นน้อยก็อาจจะใช้ของที่ไม่แพงได้
ใช่ค่ะ
ด้วยหลักการมันคล้ายกันแต่ว่าในรายละเอียด detail เนื้อวัสดุก็อาจจะมีความต่าง
อ่า
ความซับซ้อนฐาน Data ก็อาจจะมีความต่างจึงทำให้แบรนด์ Invisalign ที่แพงกว่าเนี่ยเอาตรงๆก็คือว่าก็อาจจะจัดได้มากกว่า
ใช่ซึ่งแบบเป็นน้อยหรือเป็นเยอะเราอาจจะ
คิดไม่ออก
ประเมินเองไม่ได้ใช่ก็เข้ามาคุยกันมาตรวจมาประเมินก่อนใช่
อ่า ปรึกษาคุณหมอว่าเคสเรามีความต้องการประมาณนี้
ใช่ค่ะ
จะแก้ไขอย่างนี้ได้ไหมแล้วใช้
ใช่ เครื่องมือแบบไหนได้บ้าง
ยี่ห้อนี้ได้ไหม อ่าอยากจัดฟันไหนเหมือนกันอยากใช้แบรนด์ถูกลงมาได้ไหมก็คือถามคุณหมอได้ถูกไหมครับ
เออ ใช่ ใช่ใช่ก็ถามได้ว่ามีตัวเลือกอะไรได้บ้างอะไรอย่างนี้เออ
อ่าฮะ ที่พูดนี่ไม่ได้มีสปอนเซอร์นะครับแต่อยากให้เข้าใจว่าจริงๆเงินที่จ่ายไปเพื่อจัดฟันถ้าคนไข้ต้องการอะไรเนี่ยจะได้จ่ายเงินอย่างคุ้มค่าถูกใจ่สบายกระเป๋า
<chuckles> ใช ใช่ ใช่
เนาะนะครับเพราะว่าจัดฟันแต่ละยี่ห้อไม่ใช่ว่าแพงแล้วจะเหมาะกับเราถูกจะทำได้อย่างที่เราต้องการ
อ่า
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับความต้องการฟันเราคุณหมอมีความชำนาญไหมหลายปัจจัยเพราะฉะนั้นจริงๆเรื่องราวเหล่านี้ก็ควรตัวเรานี่แหละควรจะหาข้อมูลมาระดับหนึ่งมาถามคุณหมอ
ใช่ ใช่แล้วก็เหมือนมี plan ในใจหน่อยว่า
อ่า
เราอยากได้อะไรในการจัดฟันครั้งนี้อยากจะแก้อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ครับ
ใช่
ก็ต้องตอบว่าข้อดีของการจัดฟันใสมันก็คือการ อะไรคือการเก็บฟันหน้าให้มันสวยอ่ะซึ่งจริงๆทุกแบรนด์เนี่ยทำได้หมด
ใช่
เพียงแต่ว่าตัวแพงก็คือ Invisalign มันจะทำงานในความซับซ้อนได้
ใช่ในเคสที่ซับซ้อน
แล้ววัสดุเขาก็ วัสดุเขาก็จะเหนือกว่านิดหนึ่งนิดหน่อยความนิ่มอ่ะ
ใช่ อ่ะ
เนาะก็คงประมาณนี้
แล้วก็พวกข้อดีของการจัดฟันใสที่คนไข้จะได้รู้ก็คือส่วนใหญ่ก็คือจะรู้ผลการจัดฟัน
มีอะไรอีกไหมครับ นั่นคือข้อดีมากๆเพราะเราจัดฟันเนี่ยเราหมอครับไปจัดฟันเราไม่รู้ว่าจบยังไง
ใช่ ใช่ อาจจะรู้แค่คร่าวๆว่าอ่ะฟันยื่นมันหายยื่น แต่เราไม่รู้ว่ากี่มิลเท่าไหร่เท่าไหร่
อ่า อ่าแต่ถ้าจัดฟันใสนี่
เรามองเห็นภาพเลยว่าเข้าไปเท่านี้อะไรอย่างนี้
อ๋อ ยิ่งตัว Invisalign เขาจะมีเหมือน simulate ให้เลยใช่ป่ะ
จำลองรอยยิ้มใช่ค่ะ
คือถ่ายรูปปุ๊บเอาเข้ายังไงใช่ไหม่
เขา ใช ใช่จะมีให้เห็นคร่าวๆ
เออ
แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าเป็นภาพจำลอง อาจจะไม่ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าอย่างน้อยเราได้มองเห็นเราได้รู้แล้ว
เป๊ะมากอ่า อ๋อ ล่าสุด Invisalign มีโปรแกรมตัวที่จัดฟันเสร็จแล้วถ้าทำวีเนียร์ด้วยเขาสามารถจำลองวีเนียร์ได้ด้วยถูกไหม
ใช่
ล่าสุดพี่หมอโชคพี่หมอโชคมีเคสที่ต้องทำวีเนียร์ร่วมกับหมอจัดฟัน
อ่ะ
ก็ จัด Invisalign เสร็จปุ๊บเขา plan เสร็จ ทำวีเนียร์ให้ดูใส่ในฟันให้ดูเลย
อ่ะใช่ใช่ใช่
คืออย่างนั้นก็ได้ใช่ไหม ก็แน่นอนแบรนด์ Invisalign ก็ทำมานานก็จะมีอะไรที่มันลูกเล่นใหม่ๆมากขึ้น
ใช่ใช่
สุดท้ายหมอแอลมีอะไรฝากคุณผู้ชมอีกไหมครับ
ก็คือการจัดฟันนะคะก็โดยวิธีการหลักๆมันก็จะมีการจัดฟันแบบลวดกับแบบใสซึ่งแบบลวดเนี่ยมันเหมือนเป็นแบบ standard อยู่แล้ว
เป็น Golden Standard เลยแหละอ่า
เออก็คือทำได้ทุกแบบซึ่งไอ้สองอย่างเนี้ยผลลัพธ์สุดท้ายอ่ะก็คือจุดเดียวกันเหมือนกัน
จะใสจะรั่วเนี่ยสุดท้ายเหมือนกัน
ใช่แต่ว่าที่การจัดฟันใสเข้ามามีบทบาทตอนเนี้ยคือมันมีข้อดีเพิ่มขึ้นเป็นความสะดวกสบายสำหรับคนไข้คนไข้สามารถถอดเครื่องมือแล้วก็ทานข้าวแปรงฟันใช้ชีวิตได้ปกติมันแบบสะดวกขึ้นมาก
อ๋อ
แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือคนไข้เนี่ยจะรู้ผลลัพธ์สุดท้ายก่อนตั้งแต่ก่อนเริ่มจัดฟันเลยว่าจะเป็นไปอย่างที่คนไข้ต้องการไหมไม่ใช่ว่าจัดเสร็จแล้วถึงจะรู้เรารู้ก่อน
อ่า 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 อีกอันหนึ่งก็คือบางอาชีพที่ไม่ต้องการเห็นเลข
ใช่
ดาราแอร์โฮสเตส
ใช่หรือว่าแบบเราต้องพูดเยอะเราไม่สะดวกเราไม่อยากแบบมีอย่างนั้น
อืม บางคนก็ความน่าเชื่อถือ
ใช่มันเขินๆที่จะติดเครื่องมือหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็อันนี้ก็เข้ามาตอบโจทย์มากขึ้น
อ่า เป็นตัวเลือกที่
ใช
ได้ดีมากขึ้น
่ ใช่แล้วก็ การพัฒนามันทำให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีแล้ว
ครับ
แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะก็คือเข้ามาคุยเข้ามาปรึกษากันก่อนเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่คนไข้ต้องการแล้ววิธีการรักษาที่ถูกใจตรงใจคนไข้ที่สุดนะคะ
นะครับสุดท้ายนะครับฝากกดไลค์ฝากคอมเมนต์ใครอยากรู้อะไรถามเลยเดี๋ยวหมอแอลจะมาตอบเนาะถ้าดีเดี๋ยวหมอแอลมาทำคลิปตอบเนาะ สำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ